ครับผม สวัสดีครับพ่อน้องกายครับ วันนี้วันที่ 18 มกราคม 2569 ตอนแรกก็กะว่าจะไปลงทุ่งหาบรรยากาศ ไปชมทุ่ง พาพ่อแม่พี่น้อง FC ทุกท่านไปชมทุ่ง ทีนี้ก็เลยได้มาบ้านของผมเอง ที่ว่าพ่อแม่แกอยู่ ก็เลยมาเห็นสภาพโดยรวม ก็เลยเปลี่ยนใจ ก็คือเปลี่ยนมาเป็นทำความสะอาดบ้าน <laughs> ครับผม ก็เก็บนู่นเก็บนี่ครับผม เพราะว่าพ่อแม่ของผมเองก็ท่านก็อายุมาก แล้วก็การเดินเหินการอะไรก็ไม่ค่อยคล่องครับ บางอย่างบางอันก็อยู่ตรงไหนก็ไปตรงนั้นอะไรเงี้ยครับ ก็จังหวะผมมาก็ครับผม ก็เลยต้อง ไม่ใช่ต้องก็คือทำ <laughs> ทำเลยครับ ครับผม นี่เป็นกับข้าวสองตายาย <laughs> ง่ายๆ อะไรก็ไม่กิน
นู่นน่ะเบิกพัดลมปะเนาะ
สะดือ ฮะ
บ่มวยรู้อ่ะ นี่ก็บอกเตือง
คืออะไร ประมวยรวย
ไงลูกเดินเป็นบาทเรา ลูกชายใหญ่ ยังจะแก้บ้านเทิดเลย
แหละโยเวียนเวนแต่เทศเราอย่างฮอต รถตีกับตี
แต่ยายโอ้ย งานนู่น
វាល្អផង វាមិនកើតទេ
អើយ ปุ้ยเตียบเออ ลูก
ចង់តែវាមិនចេះខ្ញុំផ្លូវណែ ខកใจទៅរកទៀងថាស្នោใหญ่ นุ่น
นี่ขนุน
អាนุ่น អារាមកគឺគឺខាងមក
នេះទុកត្រែង
ហ៎
ตรงนี้
เออ ของដាក់เตา ដាក់ក្នុងเตา
លេងគេធ្វើអុយ
មើលនោះ បោះទលាកខ្លះទៅដីនោះ ពេញពេញអនេះ
លំផតបោ
បោះ
រៀនគ្រឿង គ្រឿងពឹលអញចេញនឹងខាងនោះ ខាង
ណាខាង
នោះ ក្រមនោះ អាយុ អឺ រឿងចៅ
អត់ដាក់ទូក្រមនេះ แต่น้องตุ๊กไปวิ่งให้ส้มอยู่โจลขลาจอ
โยจึง อัน เมื่อไหร่
แต่เกินปืนเลยนะครับขมเอาอย่างนั้นเลยลง
โง่มา
นั่นสิเลยที่เอง โอเค
นี่เลย บอกคุยจอ อันนั้นนุ่มโกนมันยกวัดจอด
แต่สมัยหน้าเนาะ
กูไรกูตีละ
ไอ้ลูกของฮันไม่เคยด่าโยนในดองลูกมาจูลไอ้เธอเวบะเวแบเวบะเฮ้ย เวเมียนโอ้ยไว้ บ้านจะโยมมาเพลด โมมารอเพลด
ลุงโอ้ย
ลูกไว้ตะปู ไว้ไว้ออกใบ
จิ้มเรื่องตัวใหญ่
บะ
เมียนแต่เมียนเออ
นี่คือโอ้ยข้าตาโต
บ้านเราได้เลยคน
สบาย
นี่เนี่ยนี่เปรย์
แต่เมีย
บอลตานุกีตชอถ้าเดิมก็ยุ่ง
ปลายทุกฉากเก่า
เคยแต่เยือบ
ตุกราตัวนี้นั่น
ระบาย
เออ
บ้านเดิมกลั้นนู่นอยู่เยอะต้องนู่น
ถ้าเป็นยุ่งแม่ดักมวย จะลงบ้านตนาไป
เริ่มกินนุ่งเยอะ มันพ้นไป
เตรไป
เออกรุย เริ่มกลั้นเยอะคือว่า
สวัสดีนี่
ปะโตปะดอก
เตดะโอ้ยแต่บ้านไว้สนนะเชื่อโอ้ยก็คอยกันนะโอ้ยแต่บ้านไว้สนเยี่ยมเมียนกับบอกเตอ เด็กจากโกโอ้ยกี่เวียงลูกลือกระพวนอปีคนกู้เวรุแม่วิตุซีมาวิเปียปุงกับพลุ อิสยาปุงกับออซีจ้ะ
เธอไอ้ซี่ทุ
เดี๋ยวช่วยความสะอาด
อันนายจอแกจอแล้วนะตุ๊กตุ๊ก เจ้ามือหนึ่ง
เออนาหนบ้านนี้กินก็โมแต่ยุกเด้ง โมเนี่ยก็พักผ่อนตัว
โน่ 4 ทุ่ม 5 ทุ่ม
เออเด็กก็
เด็กก็ទៅបាត់
ซีเออซีรู้จักเต้า
วิกที่จะซี่
เอากี่วิกซี
เออ วิกที่โรมโฮไปมุก
เอาวิกสบาย
แล้วแต่ไงในน้ำเห็น
ว่ายุ่งเรียเต้
เออรู้โยน
ในนากินเมียนมาโฮกอีกก็ วิก
แล้วเราทอดไตร ทอดไตรใบที่เลือดตกยายเลือดไตรทอดตัวเต้าไอ้บ้านที่เต้ นี่เลือดตกเบี้ยงเอาน้อยที่จะไม่
ไตรเอ้ยนิ่ม
ไรนี่มันเป็นอย่างที่
ทอซี เสียงซี แปดเอง
ฮะ
ลูกแปดเอง
อันนี้มันใส่ No ไอ้ยตัวน่ะ
ตุ๊กเลย
อันนี้ได้ใจ
เอ้ นู่น
นี่อันนี้พอคือ
นี่ตัวอะไร
อ่านู่นน่ะนู่นน่ะนู่นนู่น
ขนาดขนุน
อายุแต่หน้านี่จ้าซีนี่
ตารางอยู่ตัวนะ
ไปเลยไปจูดโอ้ยเวสลา
แน่ จ้าโยมโอ้ย
เดี๋ยว
เดี๋ยวสีบ้าอ่ะ
จ้าดู
เราเรียนบ่ายด่าบ่ายเขา
บายมาต้ม
ตัวนู่น นู่นนู่นกินข้าว
อ๋อ
โนรายได้เนาะ
ไปไหน
ซื้อลังมาใส่ขวดเบียร์ รายได้พิเศษ
เวลาบนขโมยห้องเวียนบ้านหมู่
จะมาไหม ของใครยายบ้าน
ฮะ ไหน
บนแค่นะของใคร
อ๋อ ตอนอย่างชี
นะ
คือทาของที่นายเปรตของใคร
นู่นไง นู่นโยกตัวมา
ก็เลย
บอกคุยบอกยา
อ๋อก็แต่ตะโบโอยห้าตุโอย
เมื่อวานนี้แม่กับเยอะกับ
ขนุนเลี้ยงจนมาจากหมาเป็นหมูแล้ว
เออนี่นะ
เด็กชายขนุน
นี่ใบเตียนหนี่เยอะรุ่งอยู่โมเยอะ บ้านโอ้ยไว้ที่เฮ้ย
เออ เตะเนาะ
ไอ้น้องเดี๋ยวโตตัด ไปอ่านไปที่จะแกเปียกนาวนี่เปียกนาว
ถ้ามาลีน้องใหญ่จี้ใส่กิเตอร์ซูนกี้กินน้องเลิกกิตัวมันเอง
เฮ้ย
หาตัวซูนกี้ถ้ากิ
เออกินเต้าเฮ้ย
เออ นี่ตัวเตรียมเธอถ้าทองกรหมูรับเออ
อะไรจุนเดียว คนเคยจะตามมาผิว
โอ้ย
กันลองกี้ไอ้มันลือโอน
อยู่มันเลิกเตี้ยกินเลยรุ้ง
ตุ๊กเอง ฮะ
กินเลยรุ้ง
อันนี้ตุ๊กอะ
เออ
ลือ
อืม
แม่คนเราที่รักว่าจะทำอะไร โอ้ย เช้าที่เอาไป ขนาดโอ้ยดีที่สุด มันมีเรียน มันมีน้ำมีนวลเออมี ชีวิตชีวาที่แหละ เยอะจริงๆห้องน่ะ สมัยก่อนเราซื้อนะเนาะเขาเอาไปคั่วแล้วก็
โอ้
มัด ขายเหมือนไอ้ตัวคั่วนะ ได้สมัยแต่ก่อน
ได้เออ
มีโอมาทำขาย แต่ทำไมยาย
แต่เมื่อวานมีปาร์ตี้กัน <laughs> ปาร์ตี้ตายาย ลูกหลาน วันนี้ก็เห็นว่า ทางเจ้ว่าจะพาลูกไปคุบเขียดใกล้บ้าน ก็ไม่ไปไกลเขาบอกว่าเขียดแถวบ้านน่ะเขียดเยอะมาก น่าจะมีลุ้นนะตอนนี้น่าจะวิ่งคุบกัน แบบ <laughs> ตูดเติด น่าจะเปื้อนหมดละ <laughs> สไตล์เขาทุกอย่างที่เขาทำเขาลุย ยอมรับเขาลุยมาก แล้วก็เก่ง เก่งจริงๆ ตอนนี้มันจะไปเปิดกบต่อที่เราไปเปิดวันก่อนด้วยกันก็เลยว่าเปลี่ยนใจเห็นวันก่อนเห็นว่ามีคนไปหาได้เยอะอยู่แถว บ้านนะ ใกล้ๆบ้าน ในหมู่บ้าน พูดถึงก็สนุกนะเปิดเขียด ไล่คุบไล่อะไรนี่ก็เรามา ก็จะมาทำเป็นเมนู ไอ้ดิ่งพระสุธา เมนูนี่เขาเลย ยอดฮิต
ដាច់បានដាច់បានដូចគោ បាន3គូកន្លះ
บ้านผมขายขนมจีนครับแม่เป็นแม่ค้าขนมจีน บีบสด ใครอยากกินสดนี่มาได้เลยแต่ก่อนนะแต่ตอนนี้แกไม่ นี่นะครับแกไม่มีแรงละ <laughs> หรือว่าแกเดินเหินไม่ค่อยคล่องเหมือนแต่ก่อน ก็เลยต้องปิดกิจการลงไป ก็ถือว่า หลายลูกค้าหลายท่านที่ว่าเป็นลูกค้าประจำก็ยังเสียดายอยู่ ว่าบางทีก็เชียร์ว่ายายเมื่อไหรจะเปิดร้านอีก <laughs> อย่างว่าเนาะ อายุมากแล้วการเดินเหินมันก็ไม่เหมือนเดิมครับ ผมก็นี่แหละครับไปไปมามาที่ว่าผมว่าไปไปมามาก็นี่ก็อยู่บ้านอยู่ไปอยู่บ้าน อยู่กับเจ้ยบ้างแล้วก็อยู่ส่วนมากก็อยู่นู่นแหละครับก็มาทำงานก็แวะมาบ้านเนี่ยที่ว่ามาบ่อยก็นี่แหละ มาช่วยงานทางนี้บ้างอะไรบ้าง ผม แกก็ไม่ได้อยู่สองคนลำพังนะก็มีหลานอยู่ด้วยสองคนหลานก็ทำงาน ก็อย่างว่าบางทีก็มาดึกมาอะไรเงี้ยครับ นี่ถ้า ว่างหลานก็ทำนะแต่ว่าผมมาเห็นผมก็ทำ
โน้เนี่ยแล้วคือโอ้ยอัน
ไม่เป็นไร ไม่เลือกครับบางคนผู้ชายต้องทำงานบ้านอะไรนี้มันไม่ใช่ครับ เนาะไม่ต้อง เราทำอะไรได้เราทำช่วยได้ช่วย พูดถึงผมไม่ได้ถือไม่ได้ยึดติดกับอะไรว่าเป็นหน้าที่ใครหน้าที่นั้นบางที กินได้ต้องล้างได้เนาะ <laughs> ไม่ใช่บางคน เดี๋ยวกินอย่างเดียวล้างไม่เป็นก็ไม่ใช่ครับ ปรับเปลี่ยนปรับปรุง ทุกวันนี้ ต้องเสมอภาค
แม่นั้นไง
กิจกรรมของแม่ก็ เกะอะไรนะแม่มะขาม ปื้ลเกะปื้ล <laughs> นี่ก็เป็นงานของ คุณพ่อ หรือว่าคุณปู่น้องไก่ <laughs> นี่ครับ ไม่ยอมอยู่เฉยครับอยู่เฉยไม่ได้ <laughs> ทำเฟอร์นิเจอร์ครับทำโต๊ะ เก้าอี้ ตามสั่งครับสั่งได้ จะเอาไม้มาให้เราทำ หรือว่า เอาไม้เราก็มีนะครับ แล้วก็นี่ครับ อาจจะรกๆหน่อย แล้วนี่ครับที่นะฮะ ที่ทำแหล่งผลิตแหล่งอะไรก็จะเป็นแบบบ้านๆครับ หรือว่าจะสั่งสำเร็จ ไม้เราก็มีให้ครับ แต่ตอนนี้ก็คือคิวยาว คิวยาวตลอดปี ครับผมนี่เป็นส่วนหนึ่งนะครับ ส่วนหนึ่ง ครับผม ทำคนเดียวครับ ถึงผมอยู่ด้วยผมก็ทำไม่เป็น <laughs> ผมทำไม่เป็นครับ <laughs> ผมไปทางขับรถไปทางนู้นเลยครับไปทางอื่น ครับผมไปทางช่างไปทางช่างปูนช่างอะไรก็พอได้หน่อยแต่ช่างไม้นี่ผม หัวไม่ให้จริงๆครับ <laughs> ครับผมแล้วก็เสร็จละ <laughs> ล้างจานเสร็จแล้วก็ มา นั่งพัก แป๊บหนึ่ง ตอนนี้ก็น่าจะประมาณ 11 นาฬิกา น่าจะเกือบเที่ยงนั่นแหละครับ พอดีประมาณสักเที่ยงครึ่งผมก็ต้องเข้าไปในตัวเมืองก็เพื่อที่จะไปทำงานรับพัสดุ เหมือนเดิม พอดีวันนี้มาก็เลยเตลิดมาบ้านครับผมจะมาเป็นของผมแบบนี้แหละมา2 วันมาที3 วันมาทีเงี้ยครับ ก็ต้องแวะมาดูพ่อแม่ ก็บางทีก็มา ลงทุ่งเงี้ยครับไปหาหอยหาอะไรตามภาษาทีนี้ก็คือผม มีคนที่ก็คือ FC ของสาวเจ้ยเนี่ยนะว่าพี่บัตรนี่แหละครับก็ตอนนี้น่าจะ ก็จะเป็น FC ของผมด้วยแหละ <laughs> ครับผมก็คือพี่บัตรนี่แหละแกก็ ดูให้เดี๋ยวพี่เช็คให้มีอะไรเด็ดๆเดี๋ยว เขาเรียกอะไรแจ้งไป <laughs> จะได้มาร่วมสนุกร่วมนี่ด้วยกัน มา แจมมา เนี่ยครับ ทำคลิปด้วยกันก็ ยังไงอ่ะได้เชียร์ได้ชมได้ลุ้นไปด้วยกันเนาะมีความสุขไปด้วยกัน ครับก็เป็นวงกว้างครับ ก็คือก็แล้วแต่ <laughs> ยังไงอ่ะผมก็ พูดไม่ค่อยเก่ง <laughs> แล้วก็นี่แหละครับก็จะประมาณนี้แหละก็การดำเนินชีวิตเนาะของแต่ละคนของแต่ละท่าน ไม่เหมือนกัน ก็คือ ทุกอย่างเราอยู่ในความพอเพียงครับพอเพียงแล้วก็เพียงพอก็คือเราไม่ ไอ้นี่มากมาย ก็อยู่กับปัจจุบันอยู่กับ ทุกสิ่งทุกอย่างที่เรามีนั่นก็คือความสุขที่สุด ของ ผมเองนะของผมเองแล้วก็ของใครของใครอีกหลายๆคน นั่นแหละครับ ก็คือนั่นแหละ ชีวิตคนเรา ครับผมก็เป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะครับที่ ต่อสู้ เพื่อ ทำงาน นี่แหละครับทุกคนผมเองผมก็เนี่ยครับอย่างที่ FC เห็นทุกท่านนี่แหละก็คือผมก็ทำทุกอย่าง ผมไม่เลือกหรอกครับว่างานนี่นี่นั่นผมทำได้ผมทำหมด เราพึ่งพาตัวเองให้ได้มากที่สุดนั่นก็คือว่า ก็ save หลายสิ่งหลายอย่างให้กับตัวเราเอง ครับผม ก็คลิปนี้ก็จะประมาณนี้แหละครับ <laughs> ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็น่าจะได้ ไปหา เดี๋ยวต้องดูก่อน <laughs> ว่าจะไปหาอะไรแต่ก็น่าจะมีได้ลุ้นแน่ฮะพรุ่งนี้น่าจะได้ลุ้นได้ชมกัน ก็คือมันมีมาหลาย หลายอย่างก็ต้องดูด้วยว่าผมสะดวกแบบไหนครับก็คืออันนี้ใกล้อันนี้ใกล้อันนั้นไกลอันนี้ง่ายอันนี้ยากครับก็ต้องเอาด้วยเพราะว่า ครับก็ตามนี้แหละก็ครับผม คลิปนี้ก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณสำหรับ FC ทุกท่านนะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับขอบคุณมากๆก็คือตอนนี้ผมก็ครบ 4,000 ชั่วโมงแล้วก็เหลือแต่ยืนยันตัวตน ก็ ใช้เวลาอีกประมาณสักเห็นเขาว่านะ เดือนหรือ2 เดือนนี่แหละแต่ก็ไม่ท้อครับไม่ท้อไม่ท้อ ก็นี่ครับเพราะมีก็นี่ครับ แรงใจอยู่ข้างๆ <laughs> นอนอยู่กับแรงใจครับผมแล้วก็บวกกับกำลังใจล้นหลามจาก FC ทุกท่าน ที่ให้กำลังใจแล้วก็ ที่ผมได้นำเสนอมาก็ขอบพระคุณมากครับผมสำหรับทุกท่านแล้วก็ ครับผม ที่เอ็นดูแล้วก็ เมตตาครอบครัวของเรานะครับ พ่อน้องกายสาวเจ้ยบ้านนาพาเลาะ แล้วก็ลูกชายน้องกายครับผมก็ขอขอบพระคุณมากครับผมนั้นก็ผมขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ